กำลังมุ่งหน้ามาทางไททันทั้ง2ตัวนะครับแล้วก็ตากล้องของเรานะเจ้าของเสียงพวกนั้นนะครับ เอาละครับในที่สุด Skibidi Toilet EP ที่ 59 ก็ได้ปล่อยมาแล้วนะครับผมต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับที่ผมทำ EP นี้ช้านะเพราะว่าผมในช่วงนี้นะครับผมก็ติดธุระนิดนึงนะก็เลยทำให้คลิปมันออกมาล่าช้านะต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับก็ในตอนนี้นะ spoil ตอนที่ 60 ก็ได้มาแล้วนะครับผมเพิ่งจะได้ทำ EP ที่ 59 นี้นะแล้วก็ในวันนี้นะครับผมจะมาพูดใน EP ที่ 59 นะครับว่าใน EP ที่ 59 เนี่ยมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับโอเคซึ่งใน EP นี้นะครับมีการ comeback ของเหล่า Speakerman นะครับหลังจากที่ห่างหายไปนานมากๆเลยนะครับตั้งแต่ Titan Speakerman โดนควบคุมนะก็ตั้งแต่ EP นั้นก็ เราก็จะไม่เห็นเหล่า Speakerman เลยนะครับแต่ใน EP นี้นะครับมีการ comeback ของเหล่า Speakerman แล้วนะครับก็ถือว่า ใน EP นี้นะเป็น EP ที่ผมรู้สึกว่าผมปลื้มปิ่มมากๆเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เห็นเหล่ากองทัพ Speakerman เนี่ยมานานมากๆเลยนะครับตั้งแต่ EP ที่ 24 เลยนะเราก็จะไม่ได้เห็นเหล่า Speakerman อย่างนี้เลยนะก่อนจะไปรับชมนะครับผมก็ขอฝากทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปนะผมก็จะผลิตคลิปออกมาให้ดีขึ้นกว่านี้มากๆเลยนะครับโอเคมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยครับเริ่ม EP มานะครับเราจะสวมบทบาทเป็น Cameraman คนหนึ่งนะครับที่กำลังจะวิ่งไปช่วยเพื่อนที่กำลังโดน Skibidi Toilet ทำร้ายอยู่นะแล้วก็ในฉากแรกนะครับเราจะได้เห็น สงครามกลางเมืองนะครับระหว่างเหล่า Cameraman กับเหล่า Skibidi Toilet นะทางด้านขวานะครับจะมี Large Camera เนี่ยกำลังกระโดดเกาะหัวของ Skibidi Toilet ขนาดน่าจะ giant นะเพราะว่า Large Cameraman เนี่ยก็ถือว่าตัวใหญ่พอสมควรนะครับแล้วก็ตรงกลางนะครับไกลๆนู้นเลยนะครับจะมี Large Cameraman ที่กำลังวิ่งหนี Skibidi Toilet ขนาด giant อยู่นะโอเคซึ่งสงครามในครั้งนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นเมืองเดียวกับ EP ครั้งก่อนนะเมืองในครั้งก่อนนะครับจะเป็นเมืองลอนดอนนะครับใน EP ที่ 58 นะถ้าถามว่ารู้ว่าไงว่าเป็นเมืองลอนดอนนะครับในฉากหนึ่งนะครับที่ Cameraman 3 ตัวเนี่ยเกาะเสาไฟฟ้าอยู่นะข้างหลังเนี่ยจะมีคำว่าลอนดอนมอลล์อยู่นะซึ่งจะแปลว่าห้างสรรพสินค้าลอนดอนนะครับนี่ก็จะเป็นจุดหนึ่งนะครับที่ยืนยันได้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับว่าในเมืองที่ต่อสู้กันเนี่ยเป็นเมืองลอนดอนนะครับแล้วก็ในซีรีส์นี้นะครับมีหลายเมืองมากๆเลยนะครับซึ่งผมยังไม่อยากจะพูดตอนนี้นะครับเพราะว่าผมยังหาข้อมูลได้ไม่ครบนะก็ถ้าผมหาข้อมูลได้ครบนะครับผมก็จะทำคลิปออกมาอีกคลิปหนึ่งนะครับเพราะว่าในซีรีส์นี้เนี่ยเมืองแต่ละเมืองเนี่ยมันแบบไม่เหมือนกันเลยนะเพราะว่าใน EP ที่ 58 เนี่ยเหล่า Cameraman เนี่ยโดนย่ำยีมากๆเลยนะครับซึ่งผมคิดว่าเทคโนโลยีเนี่ยหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยอาจจะยังส่งมาไม่ถึงเหล่า Cameraman พวกนี้นะโอเคซึ่งใน EP 58 เนี่ยก็โดน ระยำตำบอลเลยนะครับเหล่า Cameraman นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ในมุมซ้ายนะครับทุกคนเห็นมนุษย์คนหนึ่งไหมครับนั่นก็เป็นคุณ DaFuqBoom มันเองนะโผล่มาใน EP นี้ก็โผล่มาแค่แป๊บเดียวนะโผล่มาแบบ แป๊บเดียวจริงๆอ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตากล้องของเราเนี่ยก็จะกระโดดขึ้นไปบนโถส้วมของ Skibidi Toilet นะครับ แล้วก็ดึงสลักของ Skibidi Toilet ที่กำลังทำร้ายเพื่อนของ Cameraman คนนี้อยู่นะ เพื่อนของตากล้องเนี่ยก็ได้ชูนิ้วโป้งมานะครับ แล้วก็หลังจากที่ดีใจกันได้ไม่นานนะครับ มีการระเบิดด้านขวาขึ้นนะ แล้วก็ตากล้องของเราก็หันไปทางนั้นนะครับ จะทำให้เห็นว่ามี Skibidi Toilet มาทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะ ซึ่ง 3 ตัวเนี่ยเป็นตัวใหม่ทั้งหมดเลยนะ ซึ่งเจ้า 2 ตัวข้างหลังนะครับจะมีชื่อว่า Large Anti Personnel Helicopter Skibidi Toilet นะครับ แล้วก็ตัวตรงกลางนะครับมีชื่อว่า Dude Laser Launcher Skibidi Toilet นะครับ ซึ่ง 2 ตัวข้างหลังนะครับจะมี Rocket Launcher ติดอยู่ถึง 3 กระบอกด้วยกันนะที่ตัวที่กำลังบินอยู่นะครับ แล้วก็ตัวตรงกลางนี้นะครับน่าจะเป็นบอสตัวใหม่นะ แต่บอสตัวนี้นะครับมาได้แป๊บเดียวเองนะ <laughs> เหมือนไอตัวที่มี 3 หัวนั่นเลยนะ โอเค ก็เจ้าตัวนี้นะครับก็จะมี Rocket Launcher ถึง 4 หัวด้วยกันนะ แล้วก็จะมีเลเซอร์ที่ติดข้างตัวถึง 2 อันด้วยกัน แล้วก็จะมีแง่งอะไรไม่รู้น่าจะคล้ายๆ ผมคิดว่าน่าจะเป็นมีดนะ คล้ายๆกับเจ้า By Vacuum Toilet นะครับที่เคยโผล่มาสู้กับ Titan Cinema Man นะครับประมาณนั้นนะ แล้วก็ตรงตีนของมันเนี่ยจะเป็นเหมือนยางรถถังเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ก่อนที่เจ้า 3 ตัวนี้กำลังจะทำร้ายตากล้องของเรานะ ก็มีกระสุนปืนมาจากไหนไม่รู้นะครับ ยิงเจ้าเฮลิคอปเตอร์ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับร่วงลงไปเลยนะ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับตากล้องของเราก็จะหันไปมองบนฟ้านะครับ จะสังเกตได้ว่าจะมี Titan Cameraman กับ Titan Speakerman เนี่ยบินคู่กันมาเลยนะครับ โอ้โห ก็ถือว่าฉากนี้เป็นฉากที่เท่มากๆเลยนะครับ แล้วก็ Titan Speakerman เนี่ยก็ได้ม้วนตัวนะครับ พุ่งชนใส่เจ้าบอส Rocket Launcher ตัวนี้นะทำให้หมวกป้องกันหัวของมันเนี่ยหลุดออกเลยนะครับ แล้วก็ Titan Speakerman เนี่ยก็ใช้ปืนพลาสมาเนี่ยตบ Rocket Launcher แล้วก็ปืนเลเซอร์ของเจ้าตัวนี้นะครับกระเด็นเลยนะครับ แล้วก็ใช้ปืนพลาสมาของตัวเองเนี่ยยัดปากเจ้า Skibidi Toilet ตัวนี้นะครับ แล้วก็ Titan Cameraman เนี่ยก็ยืนกอดอกนะครับดูงานของ Titan Speakerman นะครับว่าพัฒนาไปถึงไหนแล้วประมาณนี้นะ เพราะว่าเนี่ย Titan Cameraman คือแบบไม่ช่วยเลยเว้ยปล่อยให้ Titan Speakerman เนี่ยจัดการคนเดียวเลยนะครับ แล้วก็จะมี Skibidi Toilet อีกตัวหนึ่งนะครับมาจากข้างหลังนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Flying Octo Launcher Skibidi Toilet นะครับได้ทำการยิงใส่หลังของ Titan Speakerman นะครับแต่ Titan Speakerman ก็ไม่เป็นอะไรเลยนะครับแถมเจ้า Skibidi ตัวนั้นนะครับก็น่าเหวอพอสมควรเลยนะครับ Titan Speakerman เนี่ยก็ไม่รอช้านะครับพุ่งชนใส่เจ้าตัวนี้นะครับหมุนติ้วติ้วเลยนะครับ โอเค แล้วก็หลังจากนั้นนะครับตากล้องของเราก็จะหันมาที่บอส Skibidi เลยตัวนี้นะครับจะสังเกตได้ว่า Titan Cameraman เนี่ยใช้อาวุธของมันที่มันเตรียมมาเนี่ยยัดเข้าปากเจ้าตัวนี้นะ โอ้โห ก็ถือว่าฉากนี้เป็นฉากที่เลือดเย็นมากๆเลยนะครับสำหรับ Titan Cameraman นะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากพูดมากๆเลยนะครับ ด้านหลังของ Titan Cameraman เนี่ยจะมีเหมือนด้ามค้อนนะ ก็ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าค้อนเนี่ยมันพังตั้งแต่ที่ Titan Cameraman เนี่ยได้ทำการทุบใส่ G-Man Skibidi Toilet นะแต่ใน EP นี้ก็ได้เฉลยแล้วนะครับว่ายังไม่พังนะ โอเค ตอนแรกผมนึกว่าพังแล้วนะเว้ย <laughs> โอเคแล้วก็หลังจากที่ Titan Cameraman เนี่ยยัดอาวุธของเจ้าตัวนี้นะก็ได้ทำการถีบนะครับส่งมันกลับไปที่เก่าที่มันเคยมานะครับแล้วก็ระเบิดตู้มเลยนะครับแล้วก็ตากล้องของเราก็จะหันไปด้านขวานะครับจะทางสังเกตได้ว่า Titan Speakerman เนี่ยขี่เจ้าโถส้วมตัวนี้มานะครับโอ้โหก็ถือว่าปั่นพอสมควรเลยนะครับโอเคแล้วก็ Titan Speakerman เนี่ยก็ได้กระโดดออกจากเจ้าโถส้วมนั้นนะครับแล้วก็ให้โถส้วมนั้นพุ่งลงใส่พื้นนะครับทำให้ระเบิดเลยนะครับแล้วก็ Titan Cameraman ก็จะยกนิ้วโป้งให้ Titan Speakerman นะครับแล้วก็มีเสียงของฝูงชนนะครับที่มาหลายคนมากๆเลยนะครับกำลังมุ่งหน้ามาทางไททันทั้ง2ตัวนะครับแล้วก็ตากล้องของเรานะเจ้าของเสียงพวกนั้นนะครับ Titan Speakerman แล้วก็ Titan Cameraman เนี่ยก็ได้หันไปมองนะครับ จะสังเกตได้ว่าจะเป็นกองทัพของเหล่า Speakerman นะครับซึ่งกองทัพของเหล่า Speakerman เนี่ยเราไม่ได้เห็นมานานมากๆเลยนะครับตั้งแต่ที่ Titan Speakerman เนี่ยโดนควบคุมอยู่นะ ตั้งแต่หลังจาก EP นั้นน่ะก็เราก็จะไม่เห็นเหล่า Speakerman ออกมาโลดแล่นเลยนะครับแต่ใน EP นี้นะครับใน EP ที่59 นี้นะครับเป็น EP ที่ผมแบบปลื้มปิ่มมากๆเลยนะครับเพราะว่าเหล่า Speakerman เนี่ยได้ comeback is real แล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากพูดเลยนะครับคือถ้าทุกคนเนี่ยดูในช็อตของซีรีส์ Skibidi Toilet นะครับจะมีการเปลี่ยนเพลงของเหล่า Speakerman แล้วนะครับซึ่งเพลงก่อนหน้านี้นะครับมีชื่อว่า Everybody Want to Lose the World นะครับแต่ในครั้งนี้นะครับเหล่า Speakerman เนี่ยได้เปลี่ยนเพลงแล้วนะครับเป็นเพลงที่มีชื่อว่า Never Leave Me Down Again นะครับ หรือแปลเป็นไทยว่าอย่าทำให้ฉันผิดหวังอีกเลยนะครับที่เรา Speakerman เนี่ยเปลี่ยนเพลงนะครับเพราะว่าให้ความหวังกับ Titan Speakerman มากๆเลยนะครับแล้ว Titan Speakerman เนี่ยก็โดนปรสิตควบคุมนะครับเหมือนเป็นการหักหลังพวกตัวเองนะแล้วก็หลังจากที่ Titan Speakerman เนี่ยปลดจากปรสิตได้นะเหล่า Speakerman เนี่ยก็ได้ใช้เพลงนี้นะครับเพื่อแบบย้ำเตือนให้ Titan Speakerman ว่าอย่าทำให้ฉันผิดหวังอีกเลยนะครับประมาณนี้นะก็ถือว่าใครที่ดูในช็อตนะโอ้โหถ้าเจอฉากนี้เข้าไปคือขนลุกมากๆเลยนะครับ ไม่ใช่อะไรปวดขี้ <laughs> หยอกหยอกหยอกอันนี้คือถ้าดูแบบเป็นคลิปวิดีโอนะเราจะไม่มีเพลงเลยนะครับจะเป็นเพลงของเกม Half-Life 2 นะครับแต่สังเกตได้ว่าบนตึกนะครับจะมี Speakerman คนหนึ่งนะครับที่เต้นท่าประจำตัวของพี่แกนะครับซึ่งท่านี้มีชื่อว่า Orange Justice Dance นะครับโอเคซึ่งท่าเนี่ยก็เคยดังมากๆเลยนะครับดังอาจจะเกือบทั่วโลกเลยนะผมก็เคยเห็นท่านี้ว่อนอยู่ในโซเชียลอยู่เหมือนกันนะแล้วก็จะสังเกตได้ว่าตัวที่อยู่ข้างๆ Speakerman ที่กำลังเต้นอยู่นั้นนะครับตอนแรกผมคิดว่าเป็น Speakerman นะแต่ดูไปดูมาไม่ใช่นะครับเพราะว่า Speakerman ส่วนใหญ่เนี่ยจะผูกเนคไทนะครับแล้วก็เสื้อข้างในเนี่ยจะมีสีขาวนะแต่เจ้าตัวที่ยืนข้างๆ Speakerman ที่กำลังเต้นอยู่นั่นน่ะไม่มีอะไรเลยนะครับแถมยังเป็นสีดำทึบอีกนะแล้วก็หัวเนี่ยมันจะมีเหลี่ยมๆด้วยนะอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น TV Man นะครับเพราะว่า TV Man เนี่ยใส่ชุดดำหมดเลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวที่ยืนข้างๆเนี่ยก็ไม่มีสีขาวเล็ดลอดออกมาเลยนะครับอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น TV Man นะครับหรือ TV Man คนนี้นะครับอาจจะเป็นตัวเดียวกับ EP ที่56นะครับที่ได้ทำการต่อว่าเหล่า Cameraman นะครับที่ไม่สามารถปกป้องรถถังได้นะครับโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็กองทัพนี้นะครับก็ไม่ได้มีแต่เหล่า Large Speakerman แล้วก็ Normal Speakerman นะครับ จะมีส่วนของ Copter Speaker แล้วก็ Spider Speaker ด้วยนะครับ ก็เจ้า 2 ตัวนี้ก็ได้หายไปหลาย EP มากๆเลยนะครับ ซึ่ง Copter Speaker เนี่ยก็ได้หายไปตั้งแต่ EP ที่ 33 แล้วนะ ซึ่งโดน Titan Speakerman เนี่ยยิงปืนพลาสมาใส่นะครับ แล้วก็ Spider Speaker เนี่ยก็ได้โดน Titan Speakerman เนี่ยยิงเช่นเดียวกันนะครับใน EP ที่ 32 นะ ก็ตั้งแต่ EP นั้นก็เราก็ไม่เห็นเจ้า 2 ตัวละครนี้อีกเลยนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เหล่า Speakerman เนี่ยออกมาทั่วสารทิศจริงๆนะครับ โอ้โหปีปลื้มปิติมากๆเลยนะครับสำหรับ EP นี้ แล้วก็ตากล้องของเราเนี่ยก็จะหันไปที่2ไททันนะครับ จะทำให้เห็นว่า Titan Cameraman เนี่ยได้จับมือกับ Titan Speakerman แล้วนะครับซึ่งในฉากนี้เป็นฉากที่เท่มากๆเลยนะครับ แล้วก็ในฉากนี้นะครับมีการตีความได้ว่า2เผ่าพันธุ์เนี่ยได้ทำการร่วมมือกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมีเฮลิคอปเตอร์ transport เนี่ยบินมาถึง 3 ลำด้วยกันนะ ซึ่งข้างในเนี่ยก็จะมีเหล่ากองกำลังเสริมของ Cameraman แน่นอนนะครับ โอเค แล้วก็ EP นี้ก็ได้ตัดจบไป โอเค ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ EP ที่ 59 เนี่ยก็ถือว่าเป็นการปูบทนะ ซึ่งทฤษฎีในครั้งหน้าเนี่ย โอ้โห ผมอันนี้ตั้งแต่ที่ผมดูนะ ผมเดาได้ 2 ทางเว้ย คือตอนเนี้ยมัน EP ที่ 60 เนี่ย spoil มาแล้วใช่ไหม คือตอนนี้คือผมคิดว่าที่ไปเป็นหน้า G-Man เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะแบบอันนี้ความรู้สึกผมเองนะ ผมคิดว่าใน EP ที่ 60 เนี่ย อาจจะได้เห็น Titan TV Man นะ อันนี้คือผมคิดว่านะ เพราะว่า Titan TV Man เนี่ยก็ได้หายไปนานพอสมควรเลยตั้งแต่ EP ที่ 47 นะ แต่ใน EP ที่ 60 เนี่ย ไอ้เลขกลมๆเนี่ย มันเป็นแบบ อันนี้ผมก็สังเกตมาหลาย EP มากๆเลยนะครับ ไอ้เลขเนี่ย EP ที่ 50 เนี่ยก็เป็นการเปิดตัวของ Titan Cameraman ใช่ไหมร่างอัปเกรดนะ ใน EP ที่ 60 เนี่ยอาจจะได้เห็นการปรับปรุง หรือว่าการรักษาตัวของ Titan TV Man ก็เป็นได้นะ อันนี้คือก็เร็วๆนี้นะครับ ผมทำคลิปต่อกันแน่นอนนะครับสำหรับ EP ที่ 60 นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ว่างแล้วนะครับ โอเค อันนี้ก็ทฤษฎีที่ 1 นะครับ ทฤษฎีที่ 2 นะครับ ไททัน2ตัวเนี่ยอาจจะบินไปหา G-Man Skibidi Toilet นะ แล้วก็อาจจะเป็นการไล่ล่ากันอะไรประมาณนี้นะ โอเค ก็สันนิษฐานไว้นะสองอย่างนะครับ ก็ไม่อยากจะพูดเยอะนะครับกลัวหน้าแตกนะ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปนะ ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับที่ EP ที่ 59 เนี่ยมาช้ามากๆเลยนะครับ โอเค ก็เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย